Seed ลองฟองดูวันนี้นะฮะขอต้อนรับหนุ่มคนนี้นะฮะกลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้ววันนี้กับคุณต้อล วันธงชัยนั่นเอ
สวัสดีคร
งั
บ สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆชาว Seed ด้วยนะครับ
มาพร้อมกับกีตาร์เลยผมไม่ถามไม่พูดไม่คุยอะไรแล้ว
ครับ ฮะ
โชว์ให้ผมฟังก่อนเลยได้ไหม
เอ๊ะเอาอีกแล้วเหรอครับ
เอาเลยคุณมากับกีตาร์ผมอยากให้คุณเล่นนะ
อ่ะ <laughs> แค่มาเป็นพ็อปเฉย
เพราะว่าปกติเวลาคนมาเนี่ยไม่ค่อยจะมาโชว์สักเท่าไหร่
ๆอ๋อเหรอครับ
คือช่วงผมผมมีสิทธิ์ครับผมอยากทำอะไรก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
คุณคุณ
คือจะไม่พูดแล้วให้ร้องเลยใช่ไหมครับ
ผมจะให้คุณเอ่อเล่นเพลงแล้วก็นั่นฮะจบเลยแค่นั้น
โอเคไม่ต้องพูด <laughs> สักหน่อยหนึ่งดีนี่
<laughs> ละเล่นละเล่นอ่ะ
เพลงใหม่นะครับเพลงนี้ครับ
ครับผม
คน ที่กำลังลอยหายไป จากสายตา เธอเคยรักจำได้ไหม ทำไมรักวันนี้ไม่มีความหมายเหมือนมันไร้น้ำหนักรั้งใจเธอไม่อยู่ มันเจ็บตรงความจริงที่รักเธอด้วยชีวิตสุดท้ายก็มีค่า แค่ลมที่ว่างเปล่า ทำไมคำว่ารักที่เคยซึ้งใจ เดินทางไม่ถึงหัวใจ เธอ
เย
ครับผม
้นี่คือเพลงใหม่ล่าสุดจากคุณต้นเลย
สภาวะไร้น้ำหนักครับ
สภาวะไร้น้ำหนัก
เพลงจริงๆมันจะหนักแน่นกว่านี้
หนักกว่านี้
<laughs> หนักกว่านี้ อันนี้เอามาเป็นแบบอะคูสติกเบาๆแล้วกันครับผม
อ๋อ อะคูสติกเห็นไหมฮะคุณผู้ฟังติดตามฟังผมในช่วงนี้กับ Seed ลองฟองดูได้ฟังอะไรที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ฮะ
มาพร้อมกับเพลงใหม่สภาวะไร้น้ำหนัก
ครับ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเพลงนี้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือเนื้อหาจริงๆมันเหมือนคนคนหนึ่งที่โดนทิ้งโดยที่โดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนยังทำใจไม่ค่อยได้ก็แล้วก็แบบอ่าเหมือนเป็นเปรียบตัวเองเหมือนสภาวะมันไร้น้ำหนักอ่ะคือเหมือนความรักของเราที่เคยผ่านมามันรั้งเธอไว้ไม่ได้หรออะไรประมาณเนี้ยครับอืม
ครับผม อื มโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา
ครับผม
แล้วแนวเพลงที่ว่าเพลงจริงหนักกว่าเมื่อกี้อะคูสติกเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงบ้างฮะ
ก็จะเป็นจริงๆก็เป็นป๊อปร็อกเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเพิ่ม
ครับผม
sound ให้มันหนักขึ้นเพราะว่าได้พี่ๆวงวงกะลามาช่วย
อืม
produce ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมเรียกว่าจะหนักจะเต็มเข้าถึงอารมณ์แน่นอน
ครับผม
น่าจะโดนใจใครหลายคนกันนะฮะ
ฮะ
หลังจากก่อนหน้านี้ปล่อยซิงเกิลออกมา ห่างกันไม่นานเลยนะ
ก็นานอยู่นะ
นานอยู่เหรอผมรู้สึกเหมือนผมเพิ่งเจอคุณไปไม่นานนี่เองนะ
<laughs> นานอยู่ นาทีที่ไม่มีฉันเหงามันกันหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็มาเนี่ยครับสภาวะแล้วน้ำหนักก็เกือบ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 ปีนะเกือบเกือบปีครับผม
เกือบเกือบปี อยากรู้ว่าจะมีเพลงแบบสมหวังอะไรอย่างงี้บ้างไหมตอนนี้รู้สึกเหมือนมาเศร้าๆมาตลอดเลย
ทุกคนถามทุกคนถามคำถามนี้ตลอดเลย
<laughs>
<laughs> ก็คงคงมีอะครับมีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะทำอะไรที่มันออกมาจากความรู้สึกของเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม นั่นไงมันมีปมอยู่นี่เอง
ครับ เอ้ยไม่ใช่คืออยากจะทำอะไรที่เราทำแล้วมันเรารู้สึกว่ามันมันอินที่สุดก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยจริงๆก็มีเพลงที่สมหวังแหละก็แต่งไว้ด้วยแต่ว่ายังอาจจะค่อยๆ
โอ้ ครับผม
หลังจากนี้ครับ
ก็ต้องดูเรื่องราวของชีวิตตัวเองไปด้วย
ครับ <laughs> ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผมรอรอฟัง
อ่าติดตามกันให้ดีรับประกันว่ามีให้ฟังกันอย่างแน่นอนเอ็ม
ครับ มีมี
วี ล่ะฮะเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เอ็ม เอ็ม วี ตัวนี้พิเศษมากเลยเพราะว่าไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นด้วย
อย่าบอกนะว่าไปแบบมีการลอยตัวสภาวะไร้น้ำหนักกันแบบจริงๆ
จริงจริงมี
จริงป่ะ
มีเป็นเป็นลอยลอยจริงๆแล้วก็ขึ้นขึ้นสลิงจริงๆก็คือไปอันนี้สลิงก็คือต้องไปถ่ายในสตู
โอ้โห ครับผม ครับ
เซตแต่ว่าถ้าคืออ่าฉากหรือว่าบรรยากาศต่างๆก็คือไปถ่ายที่โอกินาวาเลย
อืม
แล้วก็ได้นางเอกเป็นคนญี่ปุ่นด้วย
จริงเหรอฮะ
ครับเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันครับผม
เป็นยังไงมั่งลองเล่าให้ฟังหน่อยครับกับ เอ็ม วี เผื่อใครยังไม่ได้ชมกัน
ก็จริงๆก็เหมือนคนคนหนึ่งที่โดนทิ้งไปแล้วก็เหมือนไปมันก็จะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆที่ที่สถานที่ที่เราเคยไปในแต่ละครั้งอะไรเงี้ย
ครับ อืม
สุดท้ายมันก็เหลือเพียงแค่ความทรงจำเหมือนเราเป็นก็แค่ลม
อ๋อ
อากาศธาตุที่มันไม่มีความหมายสำหรับเขาอะไรเงี้ยครับอืม
โอ้โหมันเจ็บปวดจริงๆ
ครับผม
แต่ เอ็ม วี เออนางแวะ
ไม่ได้ตายนะหลายๆคนอาจจะดูเฮ้ยตายอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ตายนะ
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตาย
แค่รู้สึกเหมือนแบบว่า
แค่มันหายไปคือเมื่อก่อนเราเคยอยู่ด้วยกันตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้ว
อ๋อ ครับผม
แต่ก็คือมันไม่ได้ตายเหมือนเหมือนเพลงแรกเพลงแรกก็คือตายเลย
ครับผม
<laughs> อาวันคว่ำก็คือตายเลยครับผม
ครับผม อันนี้ยังมีชีวิตอยู่แต่แค่หายจากกันไป
ยังมีชีวิตอยู่ หายจากกันไปครับ
ครับผมแต่ใครยังไม่ดูไปดู เอ็ม วี ซะแล้ว
อยากให้ลองเข้าไปดู
นางเอกญี่ปุ่นเลยเหรอฮะ
ญี่ปุ่นครับ
ไปหาคัดตัวมาจากไหนครับเนี่ย
<laughs> ตัวมาจากญี่ปุ่น <laughs> ก็คือ
<laughs> เราเลือกจากที่ไทยใช่ไหม
<laughs> มีพี่ทีมงานเขาก็ช่วยๆกันเลือกครับ
<laughs> ครับผม
จริงๆไปถ่ายกันคือไปสองเพลงถ่ายสองเพลงรวมของนิกกี้เมาส์ด้วยนิกกี้เมาส์คือใช้ใช้นางเอกเปลืองมากสามสี่คนครับผม
อ๋อ จริงฮะพูดเผื่อหน่อยนะผมอยากรู้เรื่องพวกเกี่ยวกับเรื่องนางเอกฮะ
<laughs> จริงๆก็เขาก็น่ารักครับคนญี่ปุ่นเขาก็แบบโอเคอยู่แล้วอะครับ
ครับผม
ใช่ก็ก็จะยากในการสื่อสารนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าทำงานกันเต็มที่ เออมีไหมแบบเราจะคุยสื่อสารกันยังไงแล้วแบบเวลาเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมเจอกับนางเอก
เป็นครั้งแรกเลยครับ
แล้วมีการสื่อสารมีการทำความเข้าใจกันยังไงฮะต้องผ่านล่ามหรือเปล่าหรือยังไง
จริงๆก็มีล่ามแต่ว่าล่ามก็ไม่ค่อยช่วยเลย <laughs> ก็สุดท้ายก็ต้องพูดกันแบบแบบเอาให้เอาให้รู้เรื่องที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่าภาษามือภาษาอะไรก็ว่าไป
ก็ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับผมโชคดีที่
เขาพูดได้อยู่
เขาเขาพูดได้อยู่แล้วครับอืม
อ๋อโอเค
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงผมยังไม่ดู เอ็ม วี เดี๋ยวจะรีบไปดู
ได้ครับได้ครับ
นะครับผมก็วันนี้มาฝากเพลงนี้ไว้
ครับผม
จัดเต็มเลยแล้วกันช่องทางการติดตามแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับคุณต้น
ครับสำหรับช่องทางติดตามนะครับ เอ็ม วี ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับหรือว่าดอกจันหนึ่งสองสามสี่พันกดโทรออกอันนี้ก็จะเป็นเสียงรอสายนะครับหรือว่าใครที่มี iPhone อยู่แล้วเข้าไปใน App Store ได้เลยครับผม
ครับผม
iTunes Store นะครับก็เข้าไปโหลดแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
โอ้โห ค่าโหลดคุณแพงจังหนึ่งสองสามสี่พันเลยเหรอฮะ
กดโทรออก เป็นรหัส
<laughs> เป็นรหัสนึกว่าแพงขนาดนั้น
เอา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 ให้เอาให้ง่ายกว่านี้ไหมหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์โทรออกเออ
เอ อผมว่าสี่พันนะจำได้ง่ายกว่าอีก
โอเคโอ้ยเราจะพูดได้ยากทำไมอ่ะ
เอายังไงวันนี้ครับเราคงต้องลากันเพียงเท่านี้พร้อมกับเพลงเพราะๆเพลงนี้เดี๋ยวส่งแบบพร้อมกีตาร์เลยได้ไหม
ครับ เอายังไงอะฮะ
แล้วแต่คุณต้นเลย เออส่งแบบว่าเป็นนักดนตรีหน่อยมีกีตาร์มาขนาดนี้แล้ว
สำหรับเพลงนี้นะครับ อยากให้ชาว Seed ไปลองฟองดูกับเพลงสภาวะไร้น้ำหนักครับผม
และนี่คือคุณต้อล วันธงชัยนั่นเองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ